แหนมไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็เปรี้ยวแล้วนะคะ อันนี้สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้ำผึ้งพระจันทร์อีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำแหนมไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ ไข่ปลาคาเวียร์ก็คือกากของถั่วเหลืองที่เราต้มน้ำเต้าหู้ไปเมื่อเช้านี้นะคะ แล้วเราก็เลยเอามาทำแหนมไข่ปลาคาเวียร์ค่ะ ไปดูวิธีการทำได้เลยจ้า อ่าตอนนี้เราก็คั่ว กากของถั่วเหลืองนะคะ ที่เราทำน้ำเต้าหู้ไปผสมกับเห็ดออรินจิ เราก็จะคั่วให้แห้งค่ะ เพื่อไปทำแหนม แหนมไข่ปลาคาเวียร์เจค่ะ ส่วนผสมของแหนมไข่ปลาคาเวียร์แล้วนะคะ ก็มีเต้าหู้ยี้ พริก ขิง ดอกกระเทียม ข้าวสวย แล้วก็กากเต้าหู้ กับเห็ดออรินจินะคะ คั่วสุกแล้วค่ะ อันนี้เป็นกากถั่วเหลืองนะคะ ที่เราคั่วใส่เห็ดออรินจิสุกแล้ว แล้วก็ผสมเกลือเข้าไปแล้ว ทีนี้เราจะมาใส่เต้าหู้ยี้นะคะ เต้าหู้ยี้ใส่ลงไป แล้วก็ทำเต้าหู้ยี้ให้มันละเอียดนะคะ ก่อนจะคลุก ใส่เต้าหู้ยี้เสร็จ ใส่ดอกกระเทียมและขิงหั่นค่ะ แล้วก็ใส่ข้าวสวยค่ะ ทีนี้คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ แล้วก็ ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ โอ้สีน่ากินมากเลยค่ะ แหนมเห็ดไข่ปลาคาเวียร์แหนมไข่ปลาคาเวียร์เจของเรานะคะ น่ากินมาก เดี๋ยวเราจะชิมรสชาติกันนะคะ ได้รสแล้วค่ะ อร่อยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปห่อกันเลยนะคะ นี่นะคะ แหนมไข่ปลาคาเวียร์ของเรา พอเราคลุกเคล้าเสร็จแล้วเราก็จะมาห่อกันเลยค่ะ แหนมไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราจะรอให้มันเปรี้ยว แล้วเราจะมาทอดชิมกันค่ะ
ผสม
ตอนนี้กำลังผสมแป้งนะคะ กำลังจะทอดแหนม แต่เราตีแป้งให้มันแตกก่อน แหนมของเราก็เปรี้ยวแล้วนะคะ จะมาทอดกันเลย หอมจังเลยอ่ะ หอมมากๆเลยค่ะ แหนมไข่ปลาคาเวียร์ของเรา โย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  แหนมไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็เปรี้ยวแล้วนะคะ อันนี้เราก็เอามาทอด แล้วก็มากินข้าวกันเลยค่ะ แซ่บๆบอ อร่อยมากๆค่ะ แซ่บๆ <laughs> ทำไม ฮะ ที่แหนมเห็ดทำเมื่อวานไง แซ่บอยู่ มันก็เป็นมันมัน มันเป็นกากน้ำเต้าหู้ เป็นกากน้ำเต้าหู้จ้า แหนมไข่ปลาแต่ว่าเห็นเต่าย่างมะเขือเงาเนาะ <laughs> หืมมันไม่มีคนจับให้มันถ่ายไม่ได้ ได้แค่นี้ มันก็ได้แล้วน่ะ
อาจจะเล่น ไอเจ๊ก็งมลงแล้วก็ขยับไปสิ
อืม
อืม เน้นหนาค่ะ
แซ่บค่ะแซ่บไข่ปลาคาเวียร์ แหนมไข่ปลาคาเวียร์ ไข่ปลาคาเวียร์ก็คือกากเต้าหู้ที่เราทำเหลือจากน้ำเต้าหู้วันนั้นนะคะ กากถั่วเหลือง แล้วเอามาทำแหนมค่ะ ฮะ
กินกับอีหยังดอกไปว่าดอกอีหยังนั่นน่ะ
กินกับดอกกระเทียมเผาค่ะ นี่ ตอนนี้ก็กินอิ่มเรียบร้อยแล้วนะคะ แหนมไข่ปลาคาเวียร์ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ